สวัสดีครับพวกผม Batsmith นะครับ กับเกม Slam Dunk อีกเช่นเคยนะครับ ตามชื่อคลิปเลยครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาอีกแล้วครับ กาชาที่ผมจะมาสุ่มนั้นก็เหมือนเดิมครับผม เป็นการสุ่มรับศักยภาพนะครับ หรือว่าคุณลักษณะพิเศษนะครับสำหรับผมนะครับ เล่นเป็นสายป้องกันนะครับ หรือว่าเป็นตำแหน่งเซนเตอร์นะครับ ศักยภาพหรือว่าคุณลักษณะที่ผมอยากได้นะครับ ตอนนี้นะครับผมว่าผมค่อนข้างจะบล็อกได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ผมเลยอยากได้เนี่ยครับ อ่า เมื่อบล็อกลูก dunk หรือว่า layup นะครับ จะมีระยะบวก ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งถ้าอัพเป็นเลเวลห้าเนี่ย จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็ค่อนข้างจะทำให้การบล็อกของผมนั้นง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีบล็อกอันนี้นะครับที่น่าสนใจนะครับสำหรับสายป้องกันนะครับ หรือว่าอยากจะบล็อกได้ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะเป็นการบล็อกลูกชูตนะครับ เป็น set shot นะครับ หรือว่าชูตระยะใกล้นะครับ jump shot ก็คือชูตระยะกลาง แล้วก็ระยะไกลก็คือ สาม แต้มนะครับ หลักๆแล้วคือผมอยากได้ลูกบล็อกนะครับ สองอันเลยนะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ rebound นะครับ จริงๆแล้วเรื่อง rebound เนี่ยมีอยู่ สาม อันนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็เป็นอันนี้นะครับ block out นะ เมื่อ block out เนี่ย rebound จะบวกหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าอัพเลเวลห้าเนี่ยก็จะบวกที่ห้านะครับ อันนี้คือเมื่อกดวิ่งเร็วนะครับ หรือว่ากด speed เนี่ยทักษะ rebound ก็คือจะบวกหนึ่งนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ อันนี้นะครับ ถ้า rebound ครั้งแรกสำเร็จนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ย rebound ก็จะบวกนะครับสำหรับคนที่ค่อนข้างจะชัวร์ในการ rebound เนี่ยผมว่าอันเนี้ยดีมากเลยนะครับ แต่ของผมนะครับ ผมอยากได้อันนี้มากที่สุดนะครับ ก็คือเมื่อกดวิ่งนะครับ rebound ก็จะบวกเพิ่มขึ้นเนาะ มาดูสายอื่นที่แนะนำบ้างนะครับสำหรับสายบุกนะครับ ที่ผมว่าน่าจะโอเคและดูดีที่สุดก็คืออันนี้นะครับ ได้รับบอลจากเพื่อนร่วมทีมนะครับ ภายใน สอง วินาที จะเพิ่มอัตราการชูตเข้าเป้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ เอาไว้ combo สำหรับคนที่มีท่าเรียกบอลชูตระยะกลางนะครับ ก็คือขอบอลเนาะ เพื่อนส่งบอลมาให้ปุ๊บแล้วก็จะชูตเลยนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ น่าจะเป็นอันนี้นะ เมื่อเพื่อนร่วมทีมมีเซนเตอร์หรือว่า power forward นะครับ ทักษะ rebound บวกหนึ่งชูตเข้าเป้าบวก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้นะครับผมว่าน่าจะเหมาะสำหรับสายทำคะแนนนะครับ ไม่เหมาะสำหรับเซนเตอร์สักเท่าไหร่นะครับ จะเหมาะสำหรับ power forward หรือว่า small forward หรือว่าการ์ดก็ได้นะครับ อันนี้จะค่อนข้างเหมาะกว่านะครับ เพราะว่าทักษะการชูตเข้าเป้าเนี่ยจะอยู่ที่พวก small forward กับพวก shooting guard นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีอันไหนแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถพูดคุยกันได้ด้านล่างด้วยเลยแล้วกันนะครับ มา ณ ตอนนี้นะครับ การสุ่มของผมเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ ครั้งนะครับ ก็คือผมเคยสุ่มไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วเนาะ แล้วก็กดฟรีวันละหนึ่งครั้งนะครับ มาเรื่อยๆ วันนี้ผมมี ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ เพชรนะครับ ซึ่งผมจะมาเปิดสัก ห้าพัน แล้วกันเนาะ ระหว่างทางเนี่ยผมอยากจะได้บล็อกหรือไม่ก็ rebound นะครับ สักหนึ่งอันนะ เพื่อที่เปิดหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยผมจะได้เลือกอันที่ผมไม่เคยมีนะครับ เรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับ ว่า ห้าพัน กว่าเพชรของผมเนี่ยจะได้สักกี่ศักยภาพนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้แค่อันเดียวนะ มาครับผม ไปเลยครับผม ครั้งแรกนะครับ มาไหมโอเค ยังไม่มานะครับ ก็เป็นสีฟ้าล้วนเลยนะ ไปอีกครับผม อือหือ สองครั้งแล้วครับผม ผมกดอีกสองครั้งผมจะได้เลือกแล้ว ไม่มาอะไรครับ อือหือ ครั้งสุดท้ายครับ ครั้งนี้ได้แน่นอนนะครับ จะเป็นกล่องมานะครับ อ่า โอเค อันนี้ผมเปิดได้เลยหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตไปดูที่กระเป๋านะครับ โอเค มีแล้วแหละ เนี่ยครับ สามารถกดนะครับ แล้วก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าอยากได้อะไรนะ อืม ผมยังจะไม่เลือกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเลือกหลังจากที่เราเปิดครบทั้งหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศไปสุ่มแบบหนึ่งครั้งบ้างแล้วกันนะครับ ไป rebound หรือว่าบล็อกก็ได้มาครับผม ครั้งที่สองครับผม ครั้งที่สามไปรวดเร็วครับผม ครั้งที่สี่ครับผม อืม ค่อนข้างจะกดยากลำบากนิดนึง ครั้งที่ห้าครับผม อ้าว มาแล้วครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ตั้งรับ perfect อันนี้คือมีแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม อันนี้คือมันเป็นอันที่แจกมานะครับ อืม แล้วมันจะขึ้นยังไงเนี่ย คือมันมีอยู่แล้วนะครับ อันเนี้ย ดูดิ <laughs> โอ้โห มีอยู่สองอัน ฮัลโหล โอเค ไปต่อนะผม ผมว่ากดทีละอันนี้ค่อนข้างจะ work นะ เรากดทีละอันยาวๆเลยไหม <laughs> ผมกดแบบทีละอันนี่คือมาแล้วนะ หนึ่งอันนะครับ ไปครับผม ไปต่อครับผม อือหือ ไปอีกครับผม ผมว่ากดทีละครั้งเนี่ยมันจะดีหรือเปล่า เดี๋ยวสักครบสิบห้าแล้วลองสลับไปนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่ากดอย่างละหนึ่งครั้งหรือว่าอย่างละห้าครั้งเดียวกันนะครับ ไปครับผม ไปต่อครับผม อือหือ ไปอีกครับผม อ่ะ ต่อไปครับผม กดอย่างละห้าเลยแล้วกันนะ มาอีกครั้งหนึ่งอันมา rebound หรือว่าบล็อกก็ได้มาครับผม อือหือ เพจผมนี่แบบไปไวมากเลยนะ มาหน่อย มาหน่อยเพื่อน อื้อหือ เพจผมจะหมดแล้วอะ เหลืออีกประมาณ ผมกดได้แค่นิดเดียวนะครับ <laughs> ขออนุญาตกดทีละอันแล้วกันนะครับ โอ้โห ขอสักอันหนึ่งนะ rebound ก็ได้นะ บล็อกก็ได้นะ หรือมาสองอันเลยก็ได้นะครับ ฮัลโหล ไม่มาเลยจริงๆอะ ห้าพันรอบที่แล้วผมมาแค่อันเดียวนะครับ รอบนี้ผมจะมาแค่อันเดียวอีกเหรอครับ ขออีกหนึ่งทีนะ อือหือ ขอไปอีกหนึ่งทีครับผม อือหือ มันจะถึงห้าพันแล้วนะ ฮัลโหล ยังไม่มาเหรอครับ มาหน่อยเถอะ สักอันหนึ่งนะ สักอันหนึ่งครับผม อือหื ครั้งสุดท้ายผม อือหือเมื่อกี้เท่าไหร่นะครับ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องอีกหนึ่งครั้งนะ เรียบร้อยครับผม <laughs> โอ้โห ผมว่ามันต้องไปให้สุดว่ะ ไปครับผม มันต้องมาแล้วแหละ <laughs> โอ้โห ไม่มาจริงเหรอ เอาทีนึงว่ะ ต้องมา มา มา มาหน่อย อื้อหือ โอ้โหผมแบบเซ็งมากเลยอะ อะไรนี่ <laughs> หนึ่งหมื่นเพชรของผมนะครับ ใช่ไหม อันนี้คือ ห้าพัน นะครับ แล้วก็บวกกับคลิปที่แล้วนะครับ ห้าพัน ได้มาแค่อย่างละหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้คือผมได้การันตีล้วนๆเลยนะครับ แล้วศักยภาพที่ผมได้มานะครับ หนึ่งอันนั่นคือตรงนี้นะครับ ซ้ำด้วยนะครับ ฮัลโหล อ่า แยกได้ไหมเนี่ย แยกได้ไหมเนี่ย ถ้าแยกก็คือจะได้สองร้อยใช่ไหมครับ อืม มันมีสองอันนะครับ ยังไงก็ต้องแยกทิ้งนะครับ เพื่อที่จะเอาวัสดุลักษณะพิเศษนะครับ คืนมาสองร้อยนะครับ ก็ยังดีนะครับ หรือว่ายังไงอ่ะ ก็มันมีอยู่แล้วนะครับ อืม ลองกดแยกดูได้ครับ โอเค <laughs> ประมาณนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห โคตรเกลือกันเลยทีเดียวเชียว เท่ากับได้แค่อันเดียวนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าที่ผมแยกไปเนี่ยผิดหรือเปล่านะ แต่ว่าผมมีแล้วนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> จะมีสองอันไปทำไมนะครับ อ่ะ มาเลือกเอาที่อยากได้แล้วกันนะครับ คือผมไม่อยากได้บล็อกอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นบล็อก dunk กับ layup นะครับ ส่วนเนี้ยเป็นบล็อก jump นะครับ ผมว่าผมต้องเลือกอันนี้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> ไปครับผม อ่า โอเค <sighs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ <laughs> อ๋อยทำไมมันถึงเกลือเยี่ยงนี้นะ อืม ครับผม อ่ะ ครั้งนี้ผมก็ใช้ เอ่อ รูนนะครับ หรือว่าศักยภาพประมาณนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ เป็นจัมป์นะ กับชุดกลางนะครับ แล้วก็ dunk กับ rebound นะครับ ส่วนนี้ก็เป็น rebound กับ jump เหมือนกันนะครับ ผมจะเน้นหนักไปทาง rebound แล้วก็ jump นะครับ ถ้าใครมีทักษะอะไรที่แนะนำสำหรับเซนเตอร์หรือตำแหน่งอื่นๆนะครับ ก็สามารถพูดคุยกันด้านล่างได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความเกลือของผมนะครับ <laughs> ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปคลิปนี้นะครับ ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับผม